ถอยขึ้น
รถถอยขึ้น
ติดจองหมดนะติดจองหมดหมายถึงว่า
ติดจองหมดแล้ว
คนซื้อแล้วกันร้านคนซื้อแล้วจองตั้งแต่การ
ครับ อันนี้ก็ไอ้ขี้วัวนี่ก็ไม่ค่อยได้โกยเนาะ
พี่
ไม่กลัวเขาเรียกว่า
ปีละครั้ง
ก็ แทบจะไม่ค่อยได้โกยไม่ได้โกยไม่ได้เลยครับสบายสบาย
ฉีดยาครับ
อ่าฮะ
แต่ช่วงหน้าฝนต้องทำความสะอาดเหมือนกันแหละ
ครับใช่ใช่จะมีความชื้นหน่อยเนาะ
นะครับ
นี่แหละเราต้องมาดูสภาพจริงก่อนว่าเราจะออกแบบยังไง ครับ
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 นี่เสียต้นก็จะดูแลเรื่องของ คือดูทั้งหมดนะฮะแต่ว่าน้องจะเก่งเพราะจบสัตวศาสตร์ทางมอเกษตรด้วย
ทำหลายที่ด้วย
ครับ เรา
ครับผมก็เน้นอาหารสัตว์แล้วก็เรื่องผสมเทียมเรื่อง
อาหารก็อยู่กับทีมงานของเขา
อาหารอยู่แต่
ครับผมใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค
คือราคาหน้าร้านกับราคาหลังร้านเนี่ยเราจะได้เปรียบนะ
ครบวงจรเลยใช่ไหม
อ่าฮะ
ครับมาก
จำพออาได้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนนั้นก็ไปเยี่ยม ก็คุยกันอยู่หลายรอบ บังเอิญมันไปขึ้นเครื่องเจอกันไปเชียงราย แล้วเรากำลังคิดจะเลี้ยงวัวแต่เขารู้นะว่าพออาเนี่ยเลี้ยงที่โรงเรียนแต่ไม่ ได้ดูว่าเขาเลี้ยงในส่วนตัวตรงนี้ด้วย
ครับ
ก็เห็นแต่ที่โรงเรียนก็เห็นภาพข่าวเห็นอะไรเราก็ดู เอาบังเอิญแล้วไอ้จอง นั่งเครื่องเจอกันด้วยเอาแล้วที่ไปพักที่เดียวกันโดยบังเอิญอีก ก็ยาวเลย
ครับ
คุยเลยพอดีคนหนึ่งก็กำลังมีความประสงค์จะเลี้ยง
ครับ
ครับ
แต่อีกคนหนึ่งเขาสำเร็จแล้วไงเอาพอดีเลยเรา
ที่นี่ติดจอง
วันนี้ติดจองหมดแล้ว
ติดจองหมดติดจองหมดแล้วเราจะทำเป็นแม่พันธุ์เองนะครับ
ครับ
ตอนเดิมมาเรากะว่าจะเปิดคือหมายถึงจะขาย
ครับ
พอดีวัวสวยเราต้องเก็บเพื่อให้ตัวนี้ปรับปรุงพัฒนาพันธุกรรมนะครับปรับโครงสร้างเขาเดี๋ยวจะพาชมอันนี้คือพ่อพันธุ์
อันนี้เปิด คอกเปิดได้อ๋ออันนี้ไม่ได้
ผมเปิดด้านหลังยกด้านหลังเพื่อให้เขาออกกำลังกาย
เปิดด้านหลัง ให้เขาออกไปทางโน้น โดยประมาณ
โอ้ต่อปีเลยต้องต่อวันนะ
ครับ
ตัวหนึ่ง
ต่อวัน
ตัวหนึ่งกินไม่เยอะต้องไล่
ขึ้น อาหารหยาบก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีหญ้ามีฟางส่วนใหญ่บางฟาร์มก็จะเน้นหญ้าสดครับมันทดแทนกันได้ฟางนี่ก็เสริมครับผม ก็ใช้ไม่เยอะ
แต่พออาหารเน้นฟางกับอาหารเป็นหลัก
ฟางกับอาหารใช่ครับ
ผมก็คงไม่พ้นฟางกับอาหารเป็นหลักถ้าเลี้ยง เพราะว่า ถ้ากินหญ้าก็คงนู่นแหละหน้าฝนก็ตัดเอาแถวข้างทางแล้วก็ต้องไปปลูก
ก็ อันเดียวกันอันเดียวกันเลยครับ
พอฤดูนี้ก็กินฟาง ฤดูนี้ก็กินฟาง
เจ้านายทำการบ้านมาดี
ใช่ครับ
นั่ง แลกเปลี่ยนรู้นี่ท่านพูดถูกหมด
ครับ
บอกว่าท่านไม่เชื่อหรอกว่าวัว ปีละตัว
ครับมันไม่ได้
ไม่ได้ท่านแค่พูดประโยคเดียวเรารู้แล้วว่าไม่ธรรมดาท่านศึกษาหมดแล้ว
ใช่ครับ ครับผม
แต่มันจะอยู่ที่ปีครึ่งหรือ2 ปีได้ตัวหนึ่งครับ วันนี้ก็นั่งคุยเรื่อง การจ้างคนกับการคุ้ม ก็คือถ้ามีวัวกี่ตัวต้องอธิบายวันนี้เพิ่งคุยบอกว่าให้เล่าเจ้านายฟัง ว่า
ครับผมก็คือความคุ้มทุนเนี่ยก็คือถ้าเราจ้างคนเลี้ยงนะครับเฉลี่ยเดือนหนึ่งเราเลี้ยงอย่างของผมเนี่ยจ้างพนักงานคนหนึ่งเนี่ย10,000ผมต้องมีแม่พันธุ์อย่างน้อยประมาณสัก10แม่ที่เป็นแม่บล็อกที่ให้ผลผลิตนะครับ
ครับครับ ครับ
เพื่อว่า5ตัวเนี่ยเพื่อหล่อเลี้ยงในฟาร์มก็คือเป็นค่าใช้จ่ายของพนักงานใช่ครับส่วนอีก5ตัวนี้ก็พอได้เป็นกำไรของเราบ้างครับผมทางนี้เราต้องไปลุ้นตอนเนี้ยก็คือเราต้องไปลุ้นเหมือนที่แซวกันคืออยากได้ตัวเมียเยอะๆเพราะราคามันสูงกว่า
อ่า
นะครับ เราต้องเลี้ยงอย่างน้อยสัก10แม่นะครับ
แม่
ใช่ถ้าจ้างคนเลี้ยงแต่ส่วนใหญ่หลายๆคนหรือที่เลี้ยงกันส่วนใหญ่เป็นอาชีพเสริม ครับผมหมายถึงว่าเรามีอย่างอื่นแล้วก็ให้อาลองศึกษาดูตัวสองตัวก่อนก็ได้ครับ
ครับ
เรามั่นใจชอบก็ค่อยขยายเพิ่มอย่างนี้ก็ได้
ก็เบื้องต้นนะอารมณ์ก็คือพออาที่เขาจะอย่างน้อยสัก ต้องสัก4 ตัวเพราะเราไม่ได้เลี้ยงเองแต่4
ครับใช่
ตัวเราก็คือมองว่า อย่างน้อยตัวหนึ่งก็ค่าแรงคนงาน
ครับ
ไอ้พวกนี้ อีก2 ตัวตีไป2 ตัวนะ มันก็เหลือเรา2 ตัว แต่เบื้องต้นแต่ถ้าเรามีแม่พันธุ์มีอะไรตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยขยับไป โบทเขาเรียกตัวไหนโบทสีแบบไหนโบท
มา
โบสก็คือเป็นลักษณะตัวเทาครับ คือวัวบราหมันเขาเรียกเทากับแดงครับถ้ามี
นะฮะ
เทาแบบนี้แล้วมีหูดำแบบตัวนั้นชัดเจน
เดี๋ยวขยับไปดูใกล้ๆตัวนี้ค่ะ
ก็คือจะโบสครับ
อันนี้เรียกโบทใช่ไหมถ้าแบบนี้
ครับโบสจะดูเพศดูหูและดูขาครับ
ดำ
ครับผมจะออกสีดำ
ติดหูอย่างนี้ครับเจ้านายครับทวนนะครับ
ถ้าอย่างนี้เรียกโบทใช่ไหมถ้าอย่างนี้
นี่หู
ครับโบสใช่ครับ
เรียกโบทได้เลยใช่ไหม
ดำ
ข้อเด่นของเขาคือ
อวัยวะเขา ดำ
เวลาเราใส่ข้อแดงเสร็จปุ๊บลูกออกมาจะเป็นสีแดงทันทีครับ
อ่าฮะ
ครับ
อย่างวัวเทาถ้าพันธุกรรมเหมือนกันวัวเทาก็จะราคารองลงมาโบสก็จะราคากลางแดงก็จะราคาสูงกว่าครับ
โอ้เราต้องเรียนรู้
แล้ว
ฉะนั้นเขาก็
อีกเ
แต่
พัฒนา
รียน
คนนิยม
เพื่อได้แดง
รายละเอียดต้องเรียนรู้อีกเยอะแต่กระบวนการเลี้ยงเนี่ยเราไม่มีปัญหาหรอกคิดว่าไม่เกินความสามารถแต่ไอ้ที่จะต้องเรียนรู้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไปนี่เดี๋ยวต้อง
ครับใช่ ครับใช่
ทำความเข้าใจเลย
เจ้านายต้อง
ท่านผอเนี่ยถ้า
รุ่นนี้อ่ะ
ตัวนี้พันธุกรรมเนี่ยเขาจะเรียกว่าพันธุกรรมสายกรมพัฒนาโดยกรมปศุสัตว์ครับก็จะเป็นแบบนี้ส่วนสายนอกครับ
อันนี้เขาจะมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกตัว
ครับสายนอก
หลังจะต่างกัน
ก็จะเป็นแบบนี้ท่านพอเขตจะเห็นว่ามันต่างกันใช่ไหมครับ
ต่างกัน
สองหุ่นว่าเขาผอมไม่ผอมส่วนใหญ่ประมาณเช้าสองเย็นสองนี้ก็อยู่ได้ครับผม
ถ้าอย่างนั้นก็ประมาณวันละ4 กิโลเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
รุ่นนี้ก็ 4กิโล
ช่วงนี้เขาต้องการมากครับผมให้เขาสมบูรณ์ก่อน
ไม่ต้องการมาก กับช่วงท้อง
ช่วงท้อง
ช่วงเด็ก
ก็ประมาณลดลงประมาณ6 เดือนนี้เราก็เริ่มลดนะครับ
เหรอ
ใช่ครับเพื่อไม่ให้
ต้องกินน้อย
ก็คือเราไม่อยากให้เขาอ้วนมากเพราะลูกถ้าลูกโตมากเนี่ยเวลาคลอดจะเกิด
อ๋อ
คลอดยาก
ปัญหาครับ
คลอดยากคลอดยาก
ใช่ครับแต่พอเขาคลอดเนี่ยเรามาเพิ่มที่แม่
อ๋อแต่ว่าวัวท้องนี่ไม่อยากให้อ้วน
ใช่ครับให้พอดีพอดี
แต่บำรุง
แต่ก็อยากให้ผอม
รอบแรกคือรู้ว่าติดก็บำรุงได้เลยครับ
บำรุงได้เลยแต่หลังจากนั้นก็ไปลดลงช่วง6
ครับค่อยๆ
เดือนหลัง
ครับ6 เดือนหรือ7 เดือน
ใช่ครับใช่ ครับ เวลาเขาคลอดเสร็จเราก็เพิ่มปริมาณอาหารเยอะขึ้นครับ
ครับ
อย่างน้อยก็วันละ 4 กิโลครับ
เพื่อเร่งน้ำนม
โอเคเลย กิโลนึงก็ประมาณ ก็ค่าอาหารโดยประมาณ
กิโลละ10 บาทครับประมาณนี้ครับ
ถือว่าประหยัด
อย่างในลูก4-5ตัวจริงๆที่เนี่ยคลอดประมาณเป็น10แล้วนะครับแต่เราได้จำหน่ายแบ่งปันกันไปแม่พันธุ์ท่านประธานได้ก็แบ่งผมมา
ครับ ครับ
สี่คนละ3-4ตัว
ครับ
ครับ
ของผมก็เพิ่งคลอดนะครับเจ้านายครับอยู่ฟาร์มเป็นตัวผู้
ครับ ครับ
มีความสุขครับยิ้มทั้งวันเลยผม
ตัวผู้ เขาจะมี
ขุนตัวผู้เลยเป็นพ่อพันธุ์เลย
ครับผมครับครับ
ราคาสูง แต่ต้องใช้เวลาใช่ไหมกว่าจะได้ขนาดเนี้ยครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
คือไม่ครับท่านตัวนั้นก็เอาไว้ เช่นเนาะเขาเรียกว่าอะไร
สมจริงครับ
ผมเป็นอาจารย์
ครับ
อ่า
แต่ว่า
ครับก็ได้มีนายฮ้อยก็มาซื้ออยู่ประมาณ50,000อย่างเงี้ยครับ
มือก็เอาหน่อยเจ้านาย
อ่า
ใช่ครับใช่
อ่า เราเอา
แต่เราก็อยากให้ได้ตัวเมียเยอะๆแล้วครับ
ครับเพราะว่าเราต้องการขยาย
ก็จะได้ ราคาดี
แต่ตัวผู้กว่าจะเอามาคุมฝูงได้ต้องใช้เวลาใช่ไหม
โอ้ใช้เวลาครับ
ครับหนึ่งตัวคุมแค่
สอง
1ต่อ 25
ปีกว่าครับ
2 ปี
ใช่ครับ
2 ปี
เพราะว่า
โควิด
กลุ่มโรงงานมาอยู่บ้านมาอะไรเยอะแล้วก็ทีนี้ก็
ครับ เริ่มบูมขึ้นมาอีกรอบ
มาทำเกษตรครับ พอราคาวัวไม่ได้ลง
ราคาวัวไม่ได้ลงเมื่อกี้
แทนที่เป็นโรคเป็นอะไรไม่ได้ลงเลย
คือว่า
ลัมปีสกิลมาว่าไม่ลงนะ
บางคนเขาก็เก็บตังค์มาเนาะ
ไม่ได้ลงครับ
ราคาวัวไม่
อืม
ขึ้นหนักกว่าเดิม
ได้ลงนะ
ครับ
เลย
ไม่ได้ลงนะ
ครับเพราะว่าวัวมันกว่าจะ
ครับ
ได้ตัวหนึ่งกว่าจะเป็นสาวกว่าจะใช้เวลา
โอ้เห็นแล้วก็
นาน
ชื่นใจดีใจแทนทำกิจการ ถูกทางแล้วพอ คุณครูช่วยกัน เพราะว่าเราก็พยายามที่จะรับเข้าด้วยแล้วก็คงทำเป็นต้นน้ำด้วย เพื่อ มันมีคนเลี้ยงอะนะเราลดค่าใช้จ่ายก่อนแต่หลังจากที่เราทำเรา เรียนรู้ว่าวิธีการเลี้ยง
ครับ
รู้กับทางการตลาดกับเครือข่ายก่อนแล้วค่อยว่ากันขยับไป
ครับ
หญ้าสดหญ้าอะไรแล้วแต่
หญ้าก็เราจะเสริมบ้างก็เหมือนช่วงที่เรามีเยอะช่วงฝนช่วงหรือเรามีเวลาตัด
เสริมมาก ช่วงที่เรามี ช่วงฝน
กับที่เราปลูกไว้เนี่ย
แต่ถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้ใช่ประเด็น
ใช่ก็
ก็ แต่ว่าถ้าเน้นฟาง
มันเสริมได้ครับ
ก็ควรจะมีแร่ครับก้อนแร่
ตอนแรก
ครับผมใช่อันนี้ก็คือเสริมขาดวิตามิน
เกลือแร่
A D 3 E อย่างเงี้ยครับจะเอามาทดแทนจากที่เราไม่มีในฟาร์ม
ครับครับ ตอนแรกที่วางอยู่เมื่อกี้นะเขาก็เลียกินของเขาไป
ครับผมใช่ครับ
หญ้าได้ทุก
ก็ทำง่าย แต่ต้องหา ต้นน้ำไว้ด้วย
ครับ
เลี้ยงเนี่ยประมาณนี้เหมือนพอเนี่ยลูกผสมเนี่ย
ครับ
ลูกผสมเนี่ยก็คงเลี้ยงลักษณะอีกแบบหนึ่งเพื่อให้เขาได้มีส่วนของเขาด้วยอาจจะแบ่งปันกัน
ครับ
เหมือนผมอยู่บ้านนะครับท่าน พอครับคือผมจะมีลูกผสมอยู่ด้วยครับทีนี้ก็ผมให้น้องเคยผมเลี้ยงเพื่อที่จะแบ่งกันนะครับ
ครับ แบ่งกัน
ครับทีนี้ก็แต่ว่าผมไม่ได้แบ่งเลือดร้อยนะครับแต่
ไม่แบ่งเรียบร้อย
ครับผมจะแบ่งนะครับลูกผสมให้
แต่จ้างน้องเลี้ยงเหมือนกันน้อง
ครับน้องเคยครับครับครับ
เนี่ยผม